ตั้งใจ หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็เอาใจหยุดไปนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างสบายสบาย จะตรึกนึกถึงดวงใส หรือองค์พระใสๆก็ได้นะจ๊ะ หรือจะวางใจเฉยๆก็ได้ ให้นิ่งๆนุ่มๆละมุนละไม ให้หยุดในหยุด หยุดในหยุด นิ่งในนิ่งลงไป ตรงกลางเบาๆนะจ๊ะ สบายสบาย ฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆนะลูกนะ และอีกหน่อยเราจะคล่อง เราจะชำนาญ แล้วก็ใจจะอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นส่วนใหญ่ทีเดียว ไม่ว่าเราจะมีภารกิจอะไรก็ตาม ใจจะไม่ค่อยจะห่างจากศูนย์กลางกาย ส่วนใหญ่จะอยู่ แต่ถ้าคนทำเป็นแล้วเนี่ย เขาเข้าถึงดวงธรรม ถึงกายภายในหรือองค์พระ ทั้งหลับตาลืมตาเขาก็จะเห็นได้ชัดเจน ชัดเจนพอๆกัน ใหม่ๆบางท่าน ลืมตา ชัดกว่าหลับตา บางท่านหลับตา ชัดกว่าลืมตา ฝึกไปบ่อยๆมันก็จะชัดด้วยกัน ทั้งหลับตาและลืมตา คล้ายๆกับว่า เรื่องของลูกในตาเนี่ยไม่ได้ มีปัญหาหรือเป็นอุปสรรค ต่อการที่จะหยุดใจในกลางกาย และยิ่งเข้าถึงพระธรรมกาย มันก็จะชัดจะใสจะสว่างจะเป็นองค์พระอันนั้น มันจะเป็นพระไป ใสสว่าง ก็ต้องอาศัยการฝึกฝน ไม่มีใครเก่งมาก่อน ฝึกเอาทั้งนั้น แต่บางคนทำได้ง่าย ได้ง่ายกว่าบางคน เพราะว่าเขาสั่งสมกันมาข้ามชาติ เขาทำบ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันก็ชำนาญกว่าคนที่ นานๆทำที ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา เหมือนกับการ ทำของหยาบนั่นแหละ ทำบ่อยๆก็ชำนาญ ถ้านานๆทำทีมันก็ไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยชำนาญ ใจหยุดนี่ก็เหมือนกันต้องทำบ่อยๆ แต่ที่สำคัญมันมีความสำคัญต่อชีวิตของเราซะด้วย แต่เราปรารถนาที่จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริง เราก็ต้องฝึกหยุดใจให้ได้ทุกวัน อยากจะทำใจให้ใส ก็จะเตรียมตัวเอาไว้ ถ้าหากเกิดอะไรฉุกเฉิน ก็จะต้องอาศัยฝึกกันทุกวัน อยากจะได้เรียนรู้ความจริงของชีวิตเรื่องราวต่างๆ มันก็ต้องอาศัยทำบ่อยๆ หยุดใจบ่อยๆ ทุกวันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราปรารถนาอย่างนี้แล้วก็ต้องหยุดใจ ฝึกกันให้มากๆ จริงๆแล้วเราก็เกิดมาเพื่อการนี้ แต่เรามักให้เวลากับสิ่งอื่นมากกว่า สิ่งอื่นดูน่าจะยั่วยวนใจเรามากกว่า สิ่งนี้ แต่ความจริงถ้าเข้าถึงจริงๆแล้วแล้วก็ เราจะเห็นว่า ภายในเป็นเรื่องที่น่าสนใจ น่าติดตาม น่าเรียนรู้ก็มากทีเดียว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราฝึกหยุดไป เรื่อยๆนะจ๊ะ ตั้งใจกันให้ดี ให้ใจใสๆ หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไป อย่างสบายสบาย แม้ว่าอากาศตอนบ่ายจะสู้ตอนเช้าไม่ได้ เราก็ต้องฝึกให้ชำนาญ ทุกสภาวะอากาศ ฝึกไปเรื่อยๆ หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไป ให้ใจใสๆ ให้ใจมันสว่างไสว ถ้านั่งแล้วเนี่ยมันทึบ มันตื้อ มันแคบ แสดงว่าเรา ได้ตั้งใจมากเกินไปแล้วล่ะ ตั้งใจได้ไปบังคับใจ หรือพยายามทำให้สมาธิมันเกิด ควบคุมมันมากเกินไป อย่างนี้ไม่ถูกหลักวิชานะจ๊ะ ถ้าถูกหลักแล้วพอวางใจแล้วมันต้องขยาย ต้องกว้าง ต้องไม่แคบ นิ่งแต่ไม่แคบ นิ่งแล้วก็ต้องขยาย สบาย โล่ง ต้องโปร่ง โล่งใจโปร่งใจ จึงกระทั่งกลืนไปกับบรรยากาศ และก็ความรู้สึกที่ร่างกายก็หดหมดไป เหมือนกับเราไม่มีตัวตน ก็เหลือแต่ใจที่ หยุดกันนิ่ง แล้วก็หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไป ทำอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะชัดจะใสจะสว่างขึ้นมาเอง ถ้าตั้งใจทำเป็นทุกคน ไม่เป็นเป็นไม่มีแล้ว ถ้าตั้งใจกัน ฝึกฝนกันไป ให้มีสติสบายสม่ำเสมอ แล้วก็หมั่นสังเกตว่าเรามีสติก็สบายไหม คือรู้ตัวอยู่ณกลางกาย หรือณจุดที่เรารู้สึกสบาย ไปก่อน ตรงนั้นไปก่อน แล้วก็ทำให้มันสม่ำเสมอ คือให้ได้อารมณ์นั้นต่อเนื่อง สติกับสบายให้ต่อเนื่อง แม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตาม จนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่ง ใจมันจะนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มละมุนละไม แล้วมันก็จะขยาย แล้วก็จะค่อยๆใส เหมือนใจมันตกตะกอน ก็คล้ายๆกับเราเอาสารส้มไปแกว่งในตุ่มน้ำ ตะกอนมันก็นอนก้น เหลือน้ำที่ใสๆ เราฝึกหยุดใจเหมือนกัน ตะกอนของใจก็ ตกลงไปเหลือแต่ใจที่ใสๆ แล้วก็เราก็รักษาสภาพนั้นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปพยายามปรุงแต่งหรือไปเปลี่ยนแปลงอะไร นิ่งๆ เดี๋ยวมันก็สว่างขึ้น ชัดขึ้น ใสขึ้น เหมือนไปอยู่ในที่สว่าง แล้วก็เห็นจุดใสๆ ดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆ มาให้เห็น ซึ่งเราจะต้องระงับความตื่นเต้นให้ได้ เมื่อเห็นของที่ต้องใจ ของที่อยากได้ ถูกใจเรา เป็นดวง เป็นองค์พระ ก็ต้องทำใจให้เป็นปกติ เก็บความรู้สึกยินดีปรีดาไว้ให้ได้ ใจมันก็จะได้นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มต่อไป เดินทางต่อไป ทำเฉยๆกับทุกสิ่งที่เราเห็น เดี๋ยวภาพนั้นก็มันก็จะเปลี่ยนแปลงไป ใกล้ๆกับเรานั่งไปในรถ มองดู รถที่สวนมา ภาพสองข้างทาง เป็นทิวทัศน์มั่งตึกรามบ้านช่องเสาไฟฟ้า ผู้คน อะไรต่างๆเหล่านั้น เราก็เฉยๆ เดี๋ยวเราก็ไปถึงจุดหมายจนได้ ภาพที่เกิดขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็เฉยๆนิ่งๆเอาไว้ จนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งมันรวมหยุดสนิท มันก็จะตกศูนย์วูบไปเลย ดวงปฐมมรรคก็ลอยเกิดขึ้นมา ซึ่งตอนนี้แหละ เราจะตื่นตาตื่นใจมาก มีความสุขมากๆเบิกบานทีเดียวแหละ มันมีอารมณ์ที่ อยู่เหนือของคำว่าความสุขนะ มันมีมากกว่านั้น แต่เราก็ยัง อับจนด้วยถ้อยคำว่าจะไปใช้คำว่าอะไร คือมันจะสบายมากๆเบิกบานมากๆ แล้วเดี๋ยวใจก็จะแล่นเข้าไปข้างใน ดวงก็ขยาย เดี๋ยวดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ที่เราได้ยินได้ฟังก็จะผุดขึ้นมา เกิดขึ้น สว่างไสว นำความบันเทิงใจเบิกบานใจเราเพิ่มขึ้น ใจของเราก็จะเกลี้ยงเกลาเพิ่มขึ้นไป สะอาดเพิ่มบริสุทธิ์เพิ่ม ยิ่ง เข้าไปถึงกายในกาย ถึงองค์พระถึงกายธรรม ก็จะยิ่ง บริสุทธิ์ สะอาดสว่างสุขใส เพิ่มไปเรื่อยๆสว่างไปเรื่อยๆ ใจก็สบายสบาย เนี่ยเราหยุดไปลองฝึกไปหยุดไปนิ่งไป ด้วยใจที่เยือกเย็น ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ